นับตั้งแต่ปี 2001 พวกเราได้เริ่มต้นความท้าทายครั้งใหม่ เรามุ่งหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อมอบความสุขและความหวังแก่เยาวชน ปัจจุบันนับเป็นเวลา 16 ปี IYF 184 สาขาทั่วโลกกำลังหล่อเลี้ยงเยาวชนให้เป็นผู้นำในอนาคต วันนี้ความมุ่งมั่นของเราได้ปรากฏเป็นผลลัพธ์มากมาย IYF เปลี่ยนแปลงชีวิตคน ลีฮันโซลเป็นเด็กที่ไม่พอใจพ่อแม่มาตั้งแต่เล็ก เพราะชีวิตไม่เป็นดั่งใจ จนกลายเป็นคนที่โลกมองว่าเป็นเด็กมีปัญหาและไม่เชื่อฟังใคร กิจกรรม World Culture Camp ช่วยเปลี่ยนชีวิตของเขาให้หลุดพ้นจากบุหรี่ เกมคอมพิวเตอร์ และเพื่อนที่ไม่ดี เป็นช่วงเวลา2 อาทิตย์ที่ได้เรียนรู้วิธีการสื่อสารกับคนอื่น ปัจจุบัน ลีฮันซนเป็นประธาน IYF ประจำประเทศเฮติ เขาอุทิศตนเพื่อเยียวยาจิตใจของผู้คนที่จมอยู่ในความสิ้นหวัง ปลูกความหวังและความฝันให้เยาวชนได้มีชีวิตต่อไปอย่างกล้าหาญ ค่ายเยาวชน World Camp ที่จัดขึ้นทุกปีในประเทศเกาหลีใต้ และในอีกหลายประเทศทั่วโลก เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก การบรรยายที่สอนเรื่องโลกของจิตใจ การแสดงวัฒนธรรมหลากหลายสีสันจากทั่วโลก และอะคาเดมี่ที่เปิดประตูสู่ความรู้จากหลากหลายแขนง อะคาเดมี่เป็นโปรแกรมพิเศษเฉพาะของ IYF ที่ช่วยเปิดโลกทัศน์และพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตให้แก่เยาวชนจากทั่วโลกได้อย่างแท้จริง World Camp ซึ่งจัดขึ้นทุกปีในประเทศเกาหลีใต้ มีผู้เข้าร่วมมากกว่า 3,000 คน
กว่า 52 ประเทศทั่วโลก
สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสากล ค่ายเยาวชน World Camp ที่จัดขึ้นในประเทศต่างๆ ปีละกว่า 30 ประเทศทั่วโลก ได้รับการยอมรับจากรัฐบาลแต่ละประเทศว่า เป็นโปรแกรมที่พัฒนาศักยภาพของเยาวชนได้อย่างแท้จริง IYF นำความสุขมาสู่ครอบครัว เชฮยอนจอง ปิดใจกับแม่เพราะคิดว่าการมีแม่ตาบอดทำให้ชีวิตของเธอไม่มีความสุข โครงการอาสาสมัครต่างประเทศ Good News Corps เข้ามาเปิดจิตใจของเธอ การเป็นอาสาสมัครต่างประเทศ1 ปี สอนให้เธอรู้จักความสุขและขอบคุณกับสิ่งเล็กน้อยในชีวิต ฮยอนจองได้เข้าใจว่าชีวิตของเธอนั้นสำคัญและมีค่ากับแม่เพียงใด เด็กๆมีความสุขมากเมื่อได้เห็นภาพที่เราวาดบนกำแพง ฉันเคยได้แต่บ่นไม่พอใจทั้งที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า วันเกิดของฉัน ฉันโทรไปบอกคุณแม่ว่า ขอบคุณที่คลอดหนูมา แม่ก็บอกว่า ขอบคุณแล้วก็ร้องไห้ ชีวิตหนึ่งปีที่แทนซาเนีย เป็นช่วงเวลาที่ส่องแสงแวววับเหมือนไข่มุกในชีวิตของฉัน IYF ส่งอาสาสมัครมากกว่า 6,000 คนไปยัง 80 ประเทศทั่วโลก พวกเขาได้เดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลก และส่องแสงแห่งความหวังให้แก่โลกใบนี้ ผ่านทางพื้นฐานจิตใจของ IYF นั่นคือ ความท้าทาย การเปลี่ยนแปลง และการเป็นหนึ่งเดียวกัน Good News Corps Festival เป็นการแสดงของเหล่าเยาวชนที่กลับมาจากการเป็นอาสาสมัคร พวกเขาจัดเตรียมการแสดงและเรื่องราวน่าประทับใจมากมาย เพื่อถ่ายทอดความรัก ความสุข และความขอบคุณที่ได้รับมาจากแต่ละประเทศตลอดระยะเวลา1ปี IYF เปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศ เราจะแก้ปัญหาเยาวชนได้อย่างไร IYF ได้เชิญรัฐมนตรีด้านเยาวชนของแต่ละประเทศมาร่วมเสวนา รัฐมนตรีระดมความคิดและปรึกษาหารือเพื่อเป้าหมายเดียวกัน เมื่อรัฐมนตรีได้กลับไปสู่แต่ละประเทศ ก็ได้ทำงานเพื่อเยาวชนประเทศของตน หลังจากผ่านไป1ปี ก็ได้กลับมารวมตัวกันที่ประเทศเกาหลีใต้ และหารือกันอีกครั้ง นี่เป็นการจัดงานฟอรัมรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ทำงานด้านเยาวชน โดยองค์กรที่ไม่ใช่ของภาครัฐ ก่อกำเนิดเป็นเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ รัฐมนตรีที่ได้เข้าร่วมงานฟอรัมได้นำแนวคิดและกิจกรรมของ IYF World Camp ไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาเยาวชนในประเทศ ให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน และยังได้แนะนำ IYF กับรัฐบาลในประเทศของตน จนได้เป็นจุดเชื่อมระหว่างประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของแต่ละประเทศ ความร่วมมือที่ได้รับจากบรรดาผู้นำเหล่านี้เป็นพลังสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ IYF ได้ทำงานเพื่อเยาวชนทั่วโลก IYF สร้างเยาวชนทั่วโลกให้ท้าทายตนเองออกจากกรอบความคิด กระโดดข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงซึ่งเริ่มต้นจากจิตใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยไร้ขีดจำกัดทางเชื้อชาติ ภาษา และวัฒนธรรม IYF สร้างอนาคตและโลกใบใหม่ IYF ปลูกฝังเรื่องของการมีจิตอาสาและการแบ่งปันที่สวยงาม สามารถเสียสละตนเองเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริง IYF จะผนึกกำลังกับทุกท่าน ให้เยาวชนก้าวเดินไปอย่างมั่นคง และเติบโตขึ้นเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของโลก เยาวชนมากมายที่ได้เรียนรู้จาก IYF จะกลายเป็นดวงดาวที่ส่องแสงให้กับโลกต่อไป